ความคืบหน้าการติดตามตัวผู้ต้องหาในคดียิง M79 ในช่วงที่มีการชุมนุมทางการเมืองที่ยังคงเหลืออีก 3 คนจากทั้งหมด
ค่ะ
7 คนเนี่ยนะคะ จากข้อมูลล่าสุดก็พบว่ายังคงหลบหนีอยู่ในต่างประเทศค่ะ ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะตำรวจก็สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาจำหน่ายอาวุธสงครามพร้อมกับยึดของกลางได้เป็นจำนวนมาก หลังจากที่นำไปซุกซ่อนเอาไว้ในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านเพลินจิตค่ะ โดยเป็นของกลางนะคะที่ตำรวจนครบาลลุมพินีค่ะตรวจยึดเอามาได้ที่บริเวณห้องพักในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งของนายสัชยาสถิรพงศ์สสุทธินะคะหลังจากที่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อขายอาวุธสงครามแล้วก็นำมาซุกซ่อนเอาไว้ในคอนโดมิเนียมย่านเพลินจิตโดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เปิดเผยว่าหลังได้รับข้อมูลตำรวจก็ได้เข้าไปติดต่อล่อซื้ออาวุธปืนจากผู้ต้องหาแล้วก็เมื่อตกลงจึงวางแผนจับกลุ่มแล้วก็เข้าตรวจค้นห้องพักจนพบของกลางทั้งหมดโดยหลังจากนี้ค่ะจะนำอาวุธที่ยึดได้ไปตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุรุนแรงก่อนหน้านี้หรือไม่ส่วนการติดตามตัวผู้ต้องหาอีก 3 คนจากจำนวนทั้งหมด 7 คนที่ร่วมกันก่อเหตุยิงระเบิด M79 ที่บริเวณห้างบิ๊กซีถนนราชดำริขณะนี้ชุดสืบสวนยังอยู่ระหว่างการติดตามตัวนะคะเบื้องต้นจากการตรวจสอบไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองยังไม่พบว่ามีการออกนอกประเทศก็ทำให้เชื่อว่ายังคงหลบหนีอยู่ในประเทศไทยแต่ว่าก็ได้สั่งการให้ตำรวจสันติบาลและก็ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตรวจสอบความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดด้วยเนื่องจากมีข้อมูลว่าผู้ต้องหานั้นมีความพยายามค่ะที่จะหลบหนีออกนอกประเทศส่วนผู้ต้องหาที่จับกุมได้ก่อนหน้านี้ทั้ง 4 คนพนักงานสอบสวนก็จะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังในวันนี้แล้วก็คัดค้านการประกันตัวค่ะ